ครับวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2563 นะครับ ตอนนี้เวลาก็ 8 นาฬิกานะครับ อยู่กับท่านนครกิติบุตรากร นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ ท่านสุชาติภัยงามรองนายกเทศมนตรีนะครับ แล้วก็หัวหน้าแมนและทีมงานนะครับ มาตอนนี้ก็เตรียมกระสอบทรายมาช่วยเหลือชาวบ้านครับ ท่านนครครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำบ้านเราเป็นไงบ้างครับ รู้สึกจะเยอะมาก
ก็อย่างที่เราบอกกันนะครับ ถึงแม้เราจะมีการเตรียมพร้อมอย่างดีนะครับ ทั้งการเปิดทางระบายน้ำนะครับ การเตรียมการช่วยเหลือ แต่ว่าเนื่องจากพายุดีเปรสชันที่ว่าจะเข้าอีก 5 ลูกเนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์น้ำ รุนแรงขึ้นนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ตระเวนดู นะครับ แต่บางส่วนที่อยู่ในที่สูงหลังจากฝนตกเนี่ยหยุดแล้วมันก็เข้าสู่สถานะปกติ เราก็ไปเก็บกระสอบทรายมาช่วยเหลือคนที่อยู่ริมลำตะคองที่จะได้รับผลกระทบนะครับ ก็อย่างที่เห็นด้านหลังนะครับ กำแพงเหล่านี้มันเป็นการเตรียมการไว้ตั้งแต่ปี 53 นะครับ ว่าระดับน้ำที่ท่วมขึ้นมาเนี่ยเดิมมันจะท่วมแล้วก็เซาะถนนบริเวณนี้
ครับ
นะครับ เราก็ได้ทำกำแพงกันดินเอาไว้นะครับ ซึ่งมาวันนี้เราก็เห็นว่าผลของการทำงานนั้นนะครับ ก็ทำให้บริเวณนี้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถนนหนทางประชาชนสามารถสัญจรได้ นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะไม่ให้ประชาชนติดเกาะ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่ายังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณ 50 เซนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ยังปลอดภัยอยู่ครับ
ท่านไปประเมินสถานการณ์เหนือน้ำจากเขตเทศบาลเป็นไงบ้างครับ
เราไปดูที่ต้นน้ำนะครับ ตั้งแต่ฝายมะเกลือใหม่ลงมานะครับ แล้วก็น้ำที่ไหลมาจาก บนฝั่งเขานะครับ ซึ่งขณะนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยน้ำมาในลักษณะล้นออกมานะครับ ยังไม่มีการปล่อยน้ำแต่ว่าเป็นน้ำล้นนะครับ ซึ่งมีปริมาณเยอะมาก เพราะฉะนั้นถามว่าในปีนี้กับปี 53 อันไหนจะหนักกว่ากันนะครับ ในปี 53 เนี่ยน้ำมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ไม่กี่วัน แต่ดูจากสภาพน้ำในวันนี้เราจะเห็นว่าปริมาณน้ำสะสมข้างบนเนี่ยมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นน้ำจะท่วมอยู่อย่างเงี้ยหลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถูกน้ำท่วม เราก็มีการสั่งการแล้วนะครับ ว่าคงจะต้องทำถุงยังชีพมาให้การช่วยเหลือและอาจจะต้องประกอบอาหารนะครับ แจกข้าวกล่องให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาด้วยครับ
ตอนนี้บ้านเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
บ้านเราก็ถือว่าพ้นวิกฤตแล้วฮะ
เพราะว่าบ้านเราเป็นไม่ใช่น้ำจากสายลำตะคองใช่ไหมครับ
ใช่ครับบ้านเรามันก็สองฝั่งนะครับ
น้ำเขาน้ำคลอง
น้ำฝนส่วนหนึ่งที่จากมิตรภาพไหลลงมาที่บ้านเรา แล้วก็ มันจะต้องมาไหลลงคลองนะครับ ที่ท้ายบ้านเราปรากฏว่าในคลองก็น้ำเต็ม ก็ทำให้น้ำที่จะไหลลงคลองเนี่ยไหลได้ช้า
ชุมชนไหนน่าห่วงที่สุดครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นสว่างแสงธรรมนะครับ เพราะว่าสว่างแสงธรรมเนี่ยพอไหลมาก็จะมีประตูน้ำอีกอันหนึ่งซึ่งขณะนี้มีนโยบายยังไม่ให้เปิดประตูเต็มที่
อ๋อยังไม่ให้เปิดนะครับ
เพื่อชะลอน้ำไม่ให้ไปไหลท่วม ฝั่ง ด้านล่างนะครับ ซึ่งก็จะมีผลกระทบถึงจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นประตูน้ำแต่ละประตูเนี่ยจะเปิดน้อยมาก
ครับ เป็นนโยบายของภาครัฐนะครับนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ท่านจะฝากอะไรผู้อยู่ใต้น้ำนะครับ ที่เลยเขตเทศบาลไปสักนิดนึงครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องขออภัยนะครับที่เราไม่สามารถจะช่วยกักเก็บน้ำเอาไว้ได้นะครับ เราก็พยายามเต็มที่ที่จะชะลอน้ำไปให้ช้าที่สุดนะครับ แต่เนื่องจากปริมาณน้ำเยอะมากนะครับ ก็คงได้รับผลกระทบนะครับ แต่เราก็มีแต่ความห่วงใยนะครับ แล้วก็มีสิ่งใดที่เราช่วยเหลือได้ เราก็พร้อมนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวเทศบาลตำบลสูงเนินเนี่ยแหละครับ ที่ประสบ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ท่านต้องระมัดระวังไม่เพียงแต่เรื่องน้ำนะครับ เรื่องลื่นนะครับ ผมอยากให้ระวังเรื่องสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังระมัดระวังมีสิ่งหนึ่งประการใด เทศบาลเดี๋ยวเรา standby 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสามารถเรียกได้ทุกเวลา
มีสายด่วนไหมครับท่าน
สายด่วนมีเบอร์ของเทศบาลอยู่แล้วนะครับ หรือว่าโทร 191 นะครับ หรือ 199 ก็สามารถที่จะได้รับความสะดวกเหมือนกัน
ครับขอบคุณท่านนายกนครกิติบุญกรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินครับ
ครับผม